ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปางขอเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปลัดกระทรวงพม.ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพม.จังหวัดลำปางณศูนย์สตรีลำปาง จากนั้นท่านปลัดกระทรวงพม.ได้เยี่ยมชมอาคารจัดแสดงผลิตภัณฑ์และฝึกอาชีพเฮือนฮ่วมใจ ซึ่งเป็นพื้นที่ในการฝึกประกอบอาชีพและเป็นพื้นที่สำหรับครอบครัว ปลัดกระทรวงพม.เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการณโรงพยาบาลห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ผู้อำนวยการศูนย์สตรีลำปางร่วมประชุมตรวจราชการกระทรวงพม.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ปรึกษาอธิบดีสคร่วมพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกอาชีพและชมนิทรรศการผลงานของผู้สำเร็จการฝึกอาชีพณศูนย์สตรีลำปาง ประชุมคณะทำงานสรสเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศครั้งที่สาม ประชุมเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัย ประชุมซักซ้อมแนวทางการดำเนินงานในสถานการณ์ฉุกเฉิน ตรวจความเรียบร้อยการปฏิบัติหน้าที่เวร ประชุมชี้แจงโครงการตามแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ พิธีเปิดกิจกรรมการฝึกอาชีพระยะสั้นในสถาบันจำนวนเจ็ดหลักสูตร พิธีบูชาพระบรมครูชีวกโกมารภัจจ์และพิธีไหว้ครูของแพทย์แผนไทย ประชุมสคประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อบรมการใช้งานระบบการสื่อสารแบบรวมศูนย์ ประชุมคณะทำงานพัฒนาองค์การรายหมวด ประชุมกระทรวงพม.ประจำเดือนกรกฎาคม กิจกรรมสร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์ โครงการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับครอบครัวทุกช่วงวัย กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเดือนเฉลิมพระชนมพรรษา ร่วมงานพิธีการและกิจกรรมต่างๆ การฝึกอาชีพในสถาบันระยะสั้น ห้า วันและ สิบ วัน กิจกรรมฝึกอาชีพในพื้นที่นิคมทุ่งโพทะเล และฝึกอาชีพระยะสั้น สิบ วันในชุมชน ติดตามผลการดำเนินงานกลุ่มอาชีพ ประชุมคณะกอพมจังหวัดสุโขทัย ประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม กิจกรรม Learning Center กิจกรรมอ่านได้อ่านดี ออกตรวจจัดระเบียบสังคมจังหวัดลำปาง โครงการจังหวัดลำปางเคลื่อนที่ ประชุมโครงการตามแผนปฏิบัติราชการ ประชุมทบทวนแผนจังหวัดลำปาง ชุมชนต้นแบบเคหะลำปาง โครงการสถานประกอบการเพื่อคนไร้ที่พึ่งสี่ภาค ประชุมเชิงปฏิบัติการต่างๆของสค กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา